แม่ทำอะไรครับแม่
โอ้ยเนี่ยแม่จะล้างอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ย แม่จะล้างถังตรงน้ำฝนนี่ฝนมันจะตกเลยนี่ เนี่ยจะล้างถังนี่จะอันตรงน้ำฝนนี่กว่านี้ อู้อะไรเนี่ย
มันยิ่งคิดเลย
เนี่ย ล้างแล้วก็ตรงน้ำฝนนี่ซื้อถังนี่650เมื่อวานเนี่ย4ถังเนี่ย ซื้อมาไว้ตรงน้ำฝน ตรงไว้อาบพี่น้อง ตรงไว้อาบน้ำฝนจะแม่มันซื่นใจดีดีเหนียงไปเอาตัวนั้นมาให้แม่หน่อยสิ ถังโน่นน่ะ
ทำไม
ที่ล่างไว้นี่กันนี่
นี่เหรอ
ล่างแล้วแน่มา
ไป
ล่างแล้วก็อัน ดีกว่าใส่น้ำประปาน้ำประปาเอาออกมามันเถอะนะ น้ำประปาแถวนี้มันบ่ค่อยดีปานใดมันเจอก็ส้มส้ม มันเจอก็เหม็นคลอรีนพี่น้อง โตงน้ำฝนนี่อาบอีหยังก็สบายใจ นี่เขาอุ้มว่างก็บ่ได้นี่ก็พี่น้องเนี่ยแม่เพิ่นเอากุ้งมาให้ยา แม่เพิ่นเอากุ้งมาให้ยาขั้นแม่นอัน จะเอาเมื่อค่ำก็ย่านกุ้งบ่สด ก็เลยย่านยาเพิ่นกินบ่แซ่บก็เลยอันเอาไปส่งบัดนี้แล้วก็ไว้อันนี้หันว่างลงก็บ่ได้ได้ให้พี่น้อง โพดนาย ติดใจหน้านายจะว่า เป็นจังไดกันสิโตงน้ำฝนนี่ ฝนมืดมานี่เขาว่าอันยัง 70% อยู่ระยองนี่ 70% อยู่ซั่น เบิ่งข่าวเขาอะไรก็เลยสิโตเอามา เอามาแม่จะอันเนี้ย
แม่มาดิ
เอากิ้งมาให้ไม่ได้ไง
จริงไม่ได้มันหนักเกินอ่ะ นี่ผู้ใดเนี่ย
เนี่ยสวัสดีสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรมั่งให้แม่มอนพาทำนะบอกหน่อยสิคะ
ช่วยแม่มอนล้างถัง
เอาช่วยแม่มอนก็พูดดิฮันพี่น้องช่วยแม่มอนล้างถังค่ะ
ช่วยแม่มอนล้างถังค่ะ
แม่มอนอะไรไปพูดดีๆค่ะพูดดีๆ
ช่วยแม่มอนพาทำ
ก็ยับมาหาน้องใกล้ๆสิครับถ่ายเขาต้องบอกทำสิครับผม ทำอะไรคะบอกพี่ก้าดิ บัดเพิ่นอยากเว้าก็เว้าดีดีพี่น้องหันหน้าใส่กล้องเว้าจ้อยจ้อยจ้อยบัดเพิ่นอยากเว้าก็แล้ว
ว่าไม่เป็น มาแม่หนูช่วย
ถังแม่มอนนี่ดิ แม่มอนจะเขียนไว้เลยเด้พี่น้อง เขียนชื่อไว้บ่เขียนก็บ่ได้ อันลูกน้องตัวแกน่ะมันคนหลายพี่น้อง มันคนหลายเลยกะอันนะ ผู้นั้นเอาไปผู้นี้เอาไปเฮาก็บ่จื้อเด้ แม่มอนก็สิหมายไว้เบิดทุกอันนี่น้องเอ้ยนี่
ไม่เป็นไร
เห็นบ่นี่
แม่ไม่เป็นไรนะแม่เดี๋ยวค่อยลงถัง
ตัวมอตัวอนี่ มอม้าเนี่ยพี่น้อง อันทำอะไรเนี่ย มา จะล้างเลยเข้าไปกลัวฝนตกเนี่ย
พี่ก้าดูชุดดิ เปียก เปียกเปียกน้ำเนี่ย พี่ก้าต้องเปียกน้ำกว่าหนูพี่ก้าเปียกน้ำแล้ว
ตักใส่แม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหน่วยพี่น้อง เก้าหน่วยนี่กะ บางเทื่อก็ห่วยแล้ว ทั้งซักเครื่องทั้งหยังกะสองมื้อเด้ อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายพี่น้องเนี่ย คนหนึ่ง 10 เดือนเนี่ย บ๊ายบายก็ห่วย อ่ะ บ๊ายบาย อ่ะ ตบมือก่อน ตบมือแป๊ะๆ ก่อน ตบมือ อ่ะ ตบมือค่ะ ตบมือหน่อยค่ะ นี่ๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ปากไปโดนหรือยัง ปากน้องโดนหรือยังนี่ แม่มันมาให้ตายยัง จังพ่อมันไห้เมื่อกี้เนี่ย ปากน้องโดนอะไรเนี่ย
ไอ้โดนนี่ โดนน้อง ไอ้น้องโดนปากไอ้ตรงประตู
ตรงประตู พอน้องร้องเนี่ย ไปฉีดยาพี่น้องเอ้ย ไปฉีดยาเพิ่นก็บ่สบายอันนั้น แม่ก็เลยว่าให้เอามาพี่ ไปฉีดยาเนี่ยกว่านี้ ฉีดยาแล้วขาบวมนี่เด้พี่น้อง เหนียงมานี่สิคะ ฉีดยาพี่น้องเพิ่นเลยไห้ เพิ่นเลยไห้ แม่ก็เลยบอกว่าเออนอนอยู่เฮือนเพิ่นเนี่ย เปิดพัดลมพี่น้องมันร้อน เด็กน้อยทั้งเจ็บในนอนพัดลมในแม่ก็ย่านลำบาก แม่ก็เลยว่าให้มาเฮือนแม่นี่ แม่ไข้แน่ ว่าอันเปิดแอร์นอนก็ยังสิไข้แน่ ให้อันเนี้ยแม่ก็เลยบอกให้เอามาพี่ อ่ะ บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย เนี่ย 10 เดือนพี่น้อง รู้จักความ มาอะไรคะ โอ้ มาเอาเงิน อันฝากยายไว้ ไปเอากับยายไป ฝากเงินไว้
แก้วป้องเลยเนาะ
เออ แม่เพิ่นเอากุ้งไปให้ย่า ก็เลยอันอุ้มถ่า อุ้มแน่ เฮ็ดเวียกนำแน่น่ะ ล้างถัง ล้างถังไปตรงน้ำฝน แม่มอนก็ไปจับกุ้งมื้อเช้านี่ เพราะว่าอันวันพฤหัส ทุกวันพฤหัสก็สิออกเงินพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง การวิ่งตามหลังหนู
นี่อันวันพฤหัสแม่มอนก็สิออกเงิน อันจ่ายเงินวิกลูกน้องเฒ่าแก่พี่น้อง วิกละ 1,000 พี่น้องเอ้ย วันพฤหัส ทุกวันพฤหัสลูกน้องเพิ่นก็สิมาเอาเงินเนาะ แม่มอนก็สิจ่ายทุกวันพฤหัสคนละ 1,000 พี่น้อง ลูกน้องเพิ่นนะ วันพฤหัสแล้วก็จ่าย เขาก็เลยเข้ามาเอา มื้อเช้านี่แม่มอนไปจับกุ้งเด้พี่น้องเอ้ย แม่มอนไปจับกุ้งก็เลยฝากเงินไว้นำยาย ฝากเงินไว้นำยาย อันน่ะ นำอันน่ะยาย แล้วก็เลยไปจับกุ้ง คิดว่าสิมาบ่ทันซะดอก ก็เลยอันฝากไว้นำยายไว้ กี้นี่เขาเจ้ามาเอาเงินวิกเขาก็เลยอัน มอนก็เลยบอกให้ไปเอาให้ยายไปว่าซั่น ฝากให้ยายไว้
แต่งรูปให้น้องหมา เป็นย่าไง อีบี้
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ อยากไปปิด
จะเหยียบมันทำไมน่ะมันเจ็บนะ เออ ทำให้มันได้ยังไงอะ
แม่ หนูคิดว่าไอ้ก้อยไปนานเกินแล้วนะ
แต่ทำอะไรกับมันล่ะมันไปบ้านย่า
ทำไมมัน
เอากุ้งไปให้คุณย่าเขา
ทำไมมันไม่เอาสำล้อไปอ่ะ
เอาสำล้อมันที่ไหนอะมันเอารถแม่ไป เดี๋ยวมันก็มาแหละ ถามหาแต่แม่พี่น้องเลยบนหาอะไรกันบ่เห็นหน่อยหนึง ก็เรามาใกล้กันแล้วก็เพชรกันตีกัน
สำหรับคลิปนี้แม่มอนกับ แม่น้องหนิงไปแล้วเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่มอนกับกากาหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กดไลค์ให้แม่มอนพาทำด้วย นะคะ
บ๊ายบายพี่น้อง